สวัสดีครับ วันนี้เรามาถนนคนเดินที่ปายนะครับนี่คอปเตอร์ หลับ <laughs> คอปเตอร์หลับนะครับ แต่เราก็ยังอุ้มคอปเตอร์มาเที่ยวกัน เพราะว่าเราอยากเที่ยว
Two, three, come on!
ตอนนี้อยู่ในถนนคนเดินปายแล้วนะครับ คนยังพลุกพล่านเหมือนเดิมนะครับ เยอะตลอดเลย นะครับวันนี้วันพุธนะ วันพุธกลางสัปดาห์เลยนะครับ คนยังเยอะ ร้านโปสการ์ดในตำนานนะครับ นี่ครับสตรอเบอรี่ไดฟุกุมีของกินเยอะแยะนะครับมีให้เลือกซื้อเลือกหากันได้เยอะเลย แต่คอปเตอร์เราก็ยังหลับอยู่ ปายใช้คนละครึ่งได้หลายร้านเลยนะครับ นี่คราวที่แล้วเรามาซื้อเสื้อร้านนี้นะ นี่เสื้อมีหลายแบบเลยนะครับ เป็นเสื้อทีมเสื้อของฝากนะ นี่คอปเตอร์ก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิม นี่มีรังนกด้วยนะครับนี่เป็นไง นี่ รังนกของแม่ฮ่องสอนนะครับอะไรกันเนี่ยโอ้โหคอปเตอร์ตื่นแล้วครับนี่โอ้ตื่นมาเจอสตรอเบอรี่เลยอะนี่ เธอตื่นมาก็ขอกินสตรอเบอรี่ก่อนเลยนะครับ นี่มีถ่ายรูปกับชนเผ่าด้วยนะครับ นี่ มาอุดหนุนกันได้นะครับหาทุนการศึกษา อย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับ เก่งมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปอาบน้ำ